หอคอยแห่งการทดสอบชั้น สิบหก สไปผ่านยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH กันด้วยนะขอรับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ผ่านหอคอยชั้น สิบหก สไป มาดู passive ของสไปนะครับ หัวใจที่ด้านชา เย็ดเข้ <laughs> ขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้โดนเส้นไปหน่อย เอาง่ายๆว่าเมื่อนางใกล้จะตาย นางจะเด้งเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเพิ่มอัตราการเข้าเป้าอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้สไปซ์แช่แข็งเราบ่อยขึ้น skill ultimate ของสไปซ์นะครับ จะทำ damage สอง hit และจะลดเวลา buff ของฝ่ายตรงข้ามด้วย ปลิดชีพแบบเยือกเย็น skill นี้ของสไปซ์นะครับ สไปซ์จะโจมตีศัตรูตัวเดียว แต่ถ้าอยู่ในแถวเดียวกันก็จะโดน damage ไปด้วย preset ทีมนะครับ ก็จะมีบิสกิต อีวาน ปาร์คา ลีน่า คารอน ถ้าใครมีเบลิก้าเนี่ย ผมก็เชียร์ให้เปลี่ยนนะครับ เพราะเบลิก้าก็จะมี skill ลด cooldown แล้วก็เพิ่ม damage เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาเบลิก้ามาแทนอีวาน หรือว่าถ้ากลัวสไปซ์ตกเนี่ย เราก็เอาเป็นอีวานมายืนแทนบิสกิตนะครับ ทางนี้ก็ถ้าใครไม่มีบิสกิตก็ใช้แบบนี้ได้ คารอนนะครับ ถ้าใครไม่ได้ปั้นก็เป็นยูอีเนาะ เอามาชุบเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ลีน่ายังไม่สองดาวเนี่ยก็เปลี่ยนออกได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยูอีกับคารอนเนาะ ทีมนี้ก็ก็ก็ผ่านได้ครับ ผมลองเล่นแล้วแล้วก็ save ชีวิตด้วย เราไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้สไปซ์มันจะแช่แข็งแล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่นหนึ่งดาวเนี่ยสไปซ์ไม่แช่แข็งเราเนาะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่เฟิ่งเนาะ ใครที่จะเพิ่มถ้วยก็ ก็ต้องใส่เฟิ่งอะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือไม่มีเฟิ่งเนี่ยเราก็ไปใส่ตัวของลาเนียนะครับ ก็จะมีคุ้มกันน้ำแข็งเหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสองทีมเลยนะครับ ก็เปิดเกมมานะครับ ผมก็จะให้บิสกิต buff ไปก่อน แล้วก็จะยิงของปาร์คาไปเลยครับ แล้วยิงของปาร์คาไปเลย แล้วผมก็จะรียิงอีกทีนะ กดรอรียิงอีกทีนะครับ สไปค์ก็จะตีมาไม่ค่อยเข้าครับ คือถ้าตรงเนี้ยใครที่โดน damage ของสไปค์เยอะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณไปทำค่าบล็อกเพิ่มเนาะ ถ้าโอ้โหโดนสไปค์ทุบทีเดียวแล้วแบบครึ่งหลอดอย่างเงี้ย ผมว่ามันยืนไม่ไหว ก็ต้องไปทำค่าบล็อกเพิ่ม สักแปดสิบขึ้นอ่ะไม่เป็นไรแล้วแหละ จริงๆห้าสิบขึ้นก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ trick นะครับ เวลาที่คารอนเราจะ heal ผมแนะนำว่าถ้าตัวไหนที่มันยืนไม่ไหว มันจะมีสักตัวที่เรายืนไม่ไหว แล้วมันจะเลือดน้อยกว่าเพื่อน ให้เรา heal สาม skill นะครับ heal heal ล่างอ่ะ heal หนึ่งคนอ่ะ แต่ถ้า ซี หก มันจะ heal สาม skill นะมันก็จะ heal แรงนะครับ แล้วก็เก็บ skill heal หมู่ไว้ตรงที่เราโดน damage เยอะๆครับ ไอ้ตรงแถวหน้าเราโดน damage เนาะ แล้วเก็บไว้ heal นะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าช่วงแรกอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรครับ มันจะไปมีอะไรช่วงท้ายๆเนาะ ช่วงมันจะเร่ง ทีนี้ก็วนประมาณนี้ครับ สไปก็จะทุบมาแต่เราก็ไม่เป็นไร เราก็จะฮิวนะฮะ เรามีทั้งฮิวลีน่าแล้วทั้งฮิวคารอนนะครับ ตรงนี้เรายืนไหวอยู่แล้ว แต่ที่เป็นห่วงก็คือเรื่อง damage นะครับ ใครที่กลัวว่า damage จะเกิน สองร้อย turn ก็ก็ไปทำของเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าได้ประมาณผมก็ไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ นี่วานก็ ก็เกือบผิดเหมือนกัน ก็กดผิดเหมือนกันเยอะนะครับทุกคน อ่ะ ต่อไปก็จะตีมาอย่างนี้ แต่ แต่เราไม่เป็นไรครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เนาะ บางทีผมอาจจะพูดผิดบ้างทุกคน บางทีผมอาจจะมีพูด skill ผิด พูดตัวเลขผิดนะครับ ก็ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าจะนานหน่อยนะครับ คลิปนี้ ก็ดูเพลินๆ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลสไปมาด้วย เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดสไป <laughs> อ่ะไป ลีน่า นี่ก็ลีน่าก็ buff ไปนะครับ ก็รีฉีดเหมือนเดิมครับ ถ้าอีกทีมหนึ่งนะครับ มันจะเป็นของเบลิก้าเนาะ เบลิก้าเนี่ยมันข้อดีตรงที่มันลด cooldown นะครับ ลด cooldown ไม่พอเพิ่ม damage เวทด้วย มีประโยชน์ทั้งทีมแล้วก็ทำให้ปาร์คาแรงขึ้นนะครับ skill อะไรเนี่ยมันก็จะรีเร็วขึ้นเนาะ ถ้ามันตีธรรมดา นี่ก็จะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเราไปรอดูทีมต่อไปเนาะ ถ้าใครมีเบลิก้า ก็ประมาณนี้ อีวานเนี่ยคือมันยกโล่ได้ด้วย แล้วมันสามารถทำให้เพื่อนถือขึ้นด้วยนะครับ เราก็แทบจะไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ระวังด้วยนะครับ ระวังปาร์คาเราแตกนะครับ เราอย่าหลุดเนาะ เราก็ฮิลด้วยนะครับ ถ้าปาร์คาเราแตกเราไม่มียูอิเนี่ย รี รีนะครับผม เพราะไม่มีตัวทำ damage เนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นไรเวลาผมเล่นหอคอยแห่งการทดสอบเนี่ย บทแห่งบททดสอบเนี่ย มันชอบเน็ตหลุด เอ้ย มันชอบแบบเน็ตโหลดๆอ่ะ หรือผมไปเล่นในห้องน้ำด้วยก็ ก็ ก็น่าจะเกี่ยวนะครับทุกคน มันตีมาเราก็ติดบล็อกของเราตลอดนะครับ อีวานก็ยกโล่ไปเลยนะครับ วันนี้ตีเราไม่เข้านะครับ หนึ่งนะฮะ ถ้าทุกท่านนะครับที่โดนสไปค์ปาดเนี่ย แล้วมัน แล้วมันเลือดแบบครึ่งหลอดครึ่งหลอดเลย ปาดตายปาดตายไปทำค่าบล็อกเพิ่มนะครับทุกคน ตรงนี้สไปค์ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เราก็รอครับ แล้วก็ดู turn เราด้วยนะครับ ว่า turn เราจะเกินไหมเนาะ ก็ฉีดไปเลยครับ ฉีด แต่ตรงเนี้ยทีมเรายืนได้หมดเลย ใครที่มีทีมประมาณนี้เนาะ ก็ play safe เลยครับ ชิวๆนะครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมาก ฮิวไป ใครที่อยากเพิ่มดาวนะครับ อาจจะต้องเอาเฟิ่งมานะครับทุกคน แต่สำหรับใครที่แบบโอ้ยผมเอาแค่กาชาก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะนานหน่อยอันนี้ไม่มีตัว buff อ่าไม่มีตัวเพิ่ม damage เวทเอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว โอเค ไม่มีตัวตัวเพิ่ม damage เวทก็จะนานหน่อยถ้ามีเบลิก้านะฮะเราก็จะตีเร็วแต่ตรงเนี้ยเราระวังนะครับทุกคนผมแนะนำว่าให้คุณฮิวไปเลยนะเมื่อกี้ไม่ต้องแบบ มารีบฉีดรีบจบเหมือนผมนะฮะทุกคน เอาชัวร์นะครับเผื่อสไปซ์มันนึกคึ้มตีเราอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมฮะมันก็จะเพิ่มเลือดมานะฮะสไปซ์เวลามันใกล้ตายมันก็จะเด้งเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็ฉีดไปเลยครับเราไม่ต้องเอาโคอี้มานะครับเพราะว่ามันไม่ได้เด้งมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ได้ถึกมากกันเนาะเราก็ฉีดไปเลย แต่ช่วงช่วงที่มันเด้งเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องระวังเพราะว่าสไปซ์จะตีแรงมากสไปซ์จะทำ damage skill แบบโอ้โหดูแบบ cooldown ของสไปซ์เร็วจัดเลยครับแทบเป็น turn ต่อ turn เลยนะฮะ นางจะเป็น turn ต่อ turn เลยแต่ตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้แกก็จะตีแถวหลังบ่อยนะครับทุกคนสไปซ์อ่ะมันจะตีปาร์คคาเราบ่อย บางทีเผลอๆก็มีอาตายบ้างนะเออ ก็อย่างที่ว่าครับถ้ายืนไม่ไหวก็ทำค่าบล็อกเพิ่มนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยผมก็ไม่รู้จะพากอะไรแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่าปั๊มปิดกิจมานะครับ นี่แต่ก็นางก็ตีแถวหน้าบ่อยเนาะ ชอบจริงๆเลยแบบไอหัวใจที่ด้านชาผมชอบมากผมชอบ passive นางมากชอบชื่อนะ ชื่ออังกฤษอะไรอะ Heart Eye เหรอหรือ I Heart อะประมาณนี้ป่ะ ผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีมหนึ่งนะครับผมก็ให้ดู stat เนาะ stat สไปก็เอ้ย stat พาร์คคาก็ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> ผมลืมเปลี่ยนของนะครับทุกคนอันนี้เป็นคารอนนะครับก็ใส่ยำไปก่อนนะครับ อีวานนะครับใส่เป็นเซตโล่นะครับ เอามาให้เพื่อนด้วยแล้วก็บิทกิตผมก็ใส่เซตบล็อกนะครับ อ่าไหนนะอ่าลีน่าลีน่าใส่เป็นเซตเลือดครับ ลีน่าใส่เป็นเซตเลือดให้มัน heal แล้วมันเด้งเลือดนะ ชอบชอบมันถึกอยู่แล้วนะลีน่าผมไปแก้ stat มาแล้วนะฮะ stat ประมาณนี้นะครับ cri rate สี่สิบเจ็ด cri dam แบบเบิ่มๆนะครับ ก็มาอันนี้ทีมที่สองผมจะเปลี่ยนเป็นเบลิก้าเนาะ คือเล่นเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าเราลองไปดู damage ของที่เบลิก้ามาเพิ่มเนาะแล้วก็รอบนะครับว่ามันจะเร็วขึ้นไหมนะครับหาดู damage ปาร์คคาครับฉีดครับแสนสองครับโอ้โห คือต้องบอกว่าผมไปเปลี่ยนของมาด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ด้วยได้ damage จากเบลิก้านะครับแต่ถ้าให้ผม ถ้าใส่ของเดิมแล้วเปลี่ยนแค่เบลิก้า damage ผมน่าจะแค่แสนหนึ่งนะฮะ อืม น่าจะประมาณแสนหนึ่งไอจากเดิมนะ ไอจากของสุดเดิมอะ แต่นี่ผมไปเปลี่ยนของมามันเลยแสนสองนะครับ ตรงนี้เล่นเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่า skill นะฮะอาจจะมีตายบ้างนะครับ เพราะว่าไม่มีอีวานเนาะ เบลิก้าเราอาจจะโดนจะโดนหนักมากนะครับ เพราะว่ามีมีอีวาน ถ้าเบลิก้าโดนเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ ใช้อ่า ฮิวของคารอนนะครับ ชุบเลยไอไม่ใช่ไม่ใช่ชุบ <laughs> ขอไป ก็ฮิวเลยนะครับ เพราะว่า skill ของคารอนเนี่ยมันรีเร็วอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ของคารอนทุกตัวนะครับ เพราะมีเบลิก้าอยู่ <laughs> มันลด cooldown เร็วมากๆเลยครับ แทบกดไม่ทันอ่ะคุณถ้าคุณเอาเบลิก้ามาคุณต้อง กด skill ให้ทันอ่ะ <laughs> ประมาณนี้เลย ใครจะตายก็ชุบนะครับ แล้วก็ปาดคายิงมีแค่นี้นะครับ นี่ก็ผมก็จะเล่าเรื่องของสไปค์ไปนะครับ ซึ่งไปหาข้อมูลมาประมาณหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าสไปค์เนี่ยจากเกม Seven Knights เนี่ยเขาเป็นหนึ่งนะฮะในตัวละครที่ดังมากๆ และคู่ซีรีส์นี้มาเลยนะครับ ก็มีหลายเวอร์ชั่นเนาะสไปค์เวอร์ชั่นภาค Seven Knights ภาคต้นฉบับเนี่ยก็จะมีฉายาว่าจอมอสูรน้ำแข็งนะฮะแล้วก็อีกฉายาหนึ่งคือ ราชาน้ำแข็งแห่ง Seven Knights ว้าว พื้นหลังนะฮะเดิมทีแล้วเป็นอัศวินผู้ซื่อสัตย์ แต่หลังจากสูญเสียคนที่เขารักและเขาหมดศรัทธาในทุกสิ่ง ก็หันเข้าหาพลังน้ำแข็งที่อะไรอะที่เยือกเย็นไร้หัวใจเย็นแค่ <laughs> ขอให้ผมชอบนะฮะอ๋อที่เขาหัวใจเยือกแข็งเพราะว่า คนรัก แล้วก็กลายเป็นหนึ่งใน Seven Knights นะครับ Seven Knights เนี่ยเป็นกลุ่มอัศวินที่ทรงพลังมากนิสัยของสไปค์ก็เขาบอกว่าเยือกเย็นเด็ดขาดพูดน้อย แต่มีจิตแต่มีจิตใจที่มีบาดแผลเก่าอยู่ในใจโอ้ พลังของสไปค์นะครับควบคุมพลังน้ำแข็งได้ถึงขั้นสุดยอด ถึงขั้นโอ้โหหยุดเวลาและแช่แข็งเมืองได้ทั้งเมืองสุดจัดครับ ในภาค Seven Knights ภาคสองเนาะเป็นภาคต่อจากเนื้อเรื่องหลักสไปค์ยังคงอยู่ในตำตำนานนะฮะและก็ชื่อชื่อของเขาก็ถูกพูดถึงในฐานะโอ้เป็นเป็นอดีตแล้วเหรอเป็นเป็นอดีต Seven Knights ในตำนาน แล้วก็มีตัวละครใหม่ๆที่ได้รับพลังหรือตำนานต่อเนื่องมาจากเช่นลูกศิษย์หรือผู้สืบทอด ในบางสถานการณ์โดยในเฉพาะอีเวนต์นะฮะมีอีเวนต์และ cutscene พิเศษนะฮะจะกล่าวถึงสไปค์ว่า เขาได้หายตัวไปจากสงครามใหญ่อืม กล่าวได้ว่าภาคสองเป็นภาคตำนาน ในอดีตมากกว่าเป็นตัวหลักอ๋อภาคสองก็จะเป็นตำนานเนาะใช่ไหมภาคสองก็ทำใหม่ปะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟน Seven Knights เนาะใครที่รู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นภาค Idle เนาะ Idle ผมเล่นอยู่แป๊บนึงนะครับ ใน Idle สไปค์ก็จะถูกปรับบุคลิกว้าวเป็นคนที่ขี้เล่นขึ้นนะฮะแต่ยังคงเอกลักษณ์พลังน้ำแข็งและชุดอัศวินน้ำแข็งอยู่ ก็โทนเกมก็พูดเป็นอ๋อสไปค์น่ารักขึ้นนะครับในภาคนี้ อ่ะภาค Rebirth เป็นไงบ้าง ในภาค Rebirth ภาค Rebirth เนี่ยมันเป็นภาคใหม่ปะเออภาคที่เราเล่นอยู่นี่เนาะสไปค์เป็นลูกครึ่งระหว่างเกลิดัสซึ่งเป็นมนุษย์กับลาเนียอ๋อลาเนีย เขาบอกว่าสไปค์เนี่ยถูกวางบทให้เป็นตัวละครที่กลางๆระหว่างความมืดและแสง มีทั้งพลังทำลายและความเย็นชาแต่ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการกลับตัวการสับสนทางด้านจิตใจเนาะไม่ใช่ตัวร้ายเออก็ไม่ใช่ตัวร้ายแบบร้ายจ๋าทุกคนแต่ตรงนี้นะฮะมัวแต่ภาคสไปค์นะฮะเบลิก้าเราแตกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวที่ ไม่ควรแตกก็คือปาร์คคาตัวเดียวนะครับทุกคน แต่ว่ามันแตกใกล้จะจบแล้วไม่เป็นไรนะครับ ผมเลี้ยง skill ผิดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทีมนี้นะครับ ก็ผ่านได้ ถ้าใครอยากเอาชัวร์นะ เปลี่ยนบิสกิตออกแล้วใส่เป็นอีวานนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มา อีกติดนึง อีกติดนึง บาร์คายิงอีกทีได้ไหม โอ้โห จบแล้ว ยังไม่ได้ยิงจบเลย ก็จบแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ใครอยากให้ผมทำอะไรที่ผมทำได้ก็คอมเมนต์ได้เลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ